สวัสดีครับ ผมอ๊อดบางเลนจาก Channel MeReview ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมหน้างานในการเดินท่อน้ำยา เพื่อที่จะอัดน้ำยาป้องกันปลวก ลงบนโครงสร้างก่อนที่จะทำการปูพื้นสำเร็จนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูทุกขั้นตอนเริ่มตั้งแต่วิธีการ วัสดุตลอดจนการผสมน้ำยา และก็การอัดน้ำยาลงบนดินนะครับ ติดตามกันมาเลยครับ สำหรับท่อที่ใช้ในการเดินท่อน้ำยาปลวกนะครับ อันนี้เป็นท่อ PE ขนาด 20 มิลลิเมตรครับ แนะนำว่าให้คำนวณความยาวให้ดีนะครับ การซื้อเป็นม้วนใหญ่ก็จะได้ราคาต่อเมตรที่ถูกกว่าครับ ในส่วนของข้อต่อ 3 ทางข้องอ แล้วก็อุปกรณ์ในการจับยึด รวมถึงท่อฉีดน้ำยานะฮะ อันนี้สามารถหาซื้อได้จากร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปครับ โดยวิธีการคำนวณนะครับ เราควรจะวางแผนแล้วก็มีการเขียนแบบแนวการวางท่อให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นการประหยัดแล้วก็สามารถวางแผนการทำงานได้แม่นยำขึ้นครับ ในการติดตั้งท่อน้ำยานะครับ เราจะทำการวัดจากท้องคานด้านล่างขึ้นมาประมาณ 20 เซนติเมตรครับ แล้วก็ยึดพุกไว้ที่ระยะห่างประมาณ 50-60 เซนครับ ในขั้นตอนต่อไปก็จะมีการนำเอาท่อน้ำยามายึด โดยใช้ข้อรัดนะครับ ยึดเป็นช่วงๆฮะ จากนั้นนะครับ ก็ทำการติดตั้งท่อฉีดน้ำยาฮะ สังเกตว่าให้ดูแนวการพ่น โดยผมจะยึดเป็นช่วงระหว่างข้อต่อแต่ละจุดนะครับ โดยให้ระยะของท่อฉีดน้ำยาเนี่ยห่างประมาณ 50-60 เซนเหมือนกันครับ และก่อนที่เราจะทำการอัดน้ำยาจริงลงไปนะครับ ให้ทำการเทสน้ำดูระบบการไหลของน้ำ ทิศทางการไหลให้ครอบคลุมก่อนทุกจุดนะครับ และในส่วนของการผสมน้ำยานะครับ ผมใช้น้ำยาCHAINDRITEตัวนี้นะครับ โดยอัตราส่วนการผสมคือ 1 ลิตรต่อน้ำ 40 ลิตรนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับประเภทน้ำยาที่เราใช้ แล้วก็วิธีการผสมที่แนบมากับคู่มือนะครับ ในส่วนของผังการอัดน้ำยานะครับ ผมได้แยกวงจรของการอัดน้ำยาเป็น 2 แนวคานนะครับ เพื่อให้เกิดแรงดันในท่อที่พอดี แล้วก็ระยะทางที่เหมาะสมในการที่น้ำยาจะเดินไปทั่วนะครับ เมื่อพร้อมก็ทำการอัดน้ำยา โดยผมได้คำนวณปริมาณน้ำยาให้ลงบนพื้นดินประมาณ 5 ลิตรต่อตารางเมตร ให้ครอบคลุมทั่วทุกบริเวณนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนของการอัดน้ำยาปลวก ลงบนใต้ท้องคานของพื้นที่ที่กำลังก่อสร้างครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผม อ๊อดบางเลนจาก Channel MeReview ด้วยครับ แล้วต่อไปจะมีสาระดีๆทั้งหลายมาฝากเพื่อนๆอีก ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ